วันนี้เหมือนได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งเนาะหลังจากที่เราปิดกล้องไป
ครับ
วันนี้มาโปรโมทละครพรหมพยศสำหรับพี่ต่อเป็นไงบ้างคะได้มาเจอน้องๆอีกครั้ง
ดีครับสนุกสนานมากเลยนะครับ เป็นละครที่ทำงานและมีความสุขมากๆนะฮะ เออ นะครับได้
มีความสุขจริงไหมคะ
กัดฟันพูดเลย
ดูไม่ค่อยเต็มใจเลย
นะ มีความสุขน้องๆทำงาน
ขยับเดินหน้าขึ้นมาอีกนิดนึงได้ไหมคะ
แววตาแฝงความใน
น้องๆทำงานได้อย่าง ผมถูกใจมีประสิทธิภาพผมถูกใจ
มีประสิทธิภาพ
นะครับอันไหนที่ไม่ถูกใจก็บ่นไปว่าไปแต่สุดท้ายก็สรุปแล้วถูกใจครับ
อ่า
นะสรุป
เรื่อง เรื่องนี้มันมีกลิ่นอายของความพีเรียด
อืม
เป็นความพีเรียดที่แบบ มีสีสันมากๆสำหรับพี่ต่อเป็นไงบ้างคะบอกว่าทั้งเสื้อผ้าหน้าผมคำพูดเห็นบอกว่ามันค่อนข้างที่จะยากกันพอสมควร
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเสน่ห์บางอย่างอยู่แล้วนะครับไม่ใช่บางอย่างเป็นเสน่ห์เลยอะ เรื่อง location ในปี 2013 ซึ่ง ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูละครเนี่ย อาจจะไม่เกิดทันยุคนั้นบางไม่ได้หมายความว่าบางคน คนที่เกิดทันไม่ได้ดูนะไม่หมายความว่าอย่างนั้นนะแต่ว่ามันก็ได้สะท้อนในยุคนั้นนะครับว่าเฮ้ยบ้านเรือนก็เป็นยังไงอะไรเป็นไงเสื้อผ้าเป็นยังไงซึ่งมีความสดใสสีสันมากขึ้นมันไม่ได้ earth tone นะมันจะเป็นอะไรที่ color หน่อยซึ่งเป็นผมว่าเป็นเสน่ห์ อะไรประมาณนี้ครับ
มาที่พระนางคุณมิกบ้าง
ครับ
เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะถามคำถามแรกก่อนกลับมาเจอทุกคนเหมือนพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยเหมือนอยู่ในกอง
ใช่ครับ
เออ
รู้สึกคิดถึงเลยฮะ เพราะว่าตอนถ่ายพวกเราก็เต็มที่กับการเล่
เอ้า
นบทบาท
อ๋อ
ที่จะออกมาให้กับทุกคนได้ดูอยู่แล้วนะครับผมพอมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งพวกเราก็แบบ happy มีความ
เล่น
เล่น
เล่นบทบาท เล่นอย่างอื่นแล้วนะแล้วก็มีความสุขครับ แล้วก็คิดถึงทุกคนครับผมคิดถึงบรรยากาศกองถ่ายนะฮะแล้วก็คิดถึง สาวๆทุกคนเพราะว่าเรื่องนี้สาวๆสวยมาก
เออฉันเน้นย้ำเลย สาวๆสวยมาก
<coughs> นี่ครับใช่คุณพ่อเขาเน้นมากครับว่า ลูกๆของเขาทั้ง3คนสวยมากนะครับ
สวยสมคำล่ำลือ
สมคำล่ำลือครับใช่ฮะ
กระแสละครค่ะคุณเจนนี่ค่ะ ออกไป2
ค่ะ
EP แล้วเนาะแฟนๆก็ชอบโดยเฉพาะแบบกลิ่นอายความวินเทจ
ใช่ใช่ใช่
เราเจนนี่เป็นไงบ้าง
ก็ สำหรับเจน ก็ดูแล้วก็เอ้ยละครเรื่องนี้สนุกมากคือตอนที่เราถ่ายแล้วเราตอนอ่านบทอ่ะก็รู้สึกว่ามันสนุกแหละคือหนูอยากบอกพี่ต่อว่าหนูอยากดูแล้วแต่ตอนนี้เลยเพราะว่ามันสนุกเกินแล้วก็พอได้ดูจริงๆก็สนุกจริงๆค่ะแล้วก็ feedback ก็คือทุกคนแบบชอบกันเยอะมากค่ะ
ทุกคนแปลกใจกับ character ของเราในละครไหมคะ
เหมือนทุกคนไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ทุกคนก็จะบอกว่าหนูเล่นเป็นตัวเองจริงๆมันก็นิดหน่อยเองไม่ได้เป็นตัวเอง100%ขนาดนั้น
พี่ต่อกับมิกเหมือนมีอะไรอยากพูดกับกระแสนี้
พูดกับใครนะครับ
อยากพูดว่าเป็นยังไงคะ character เขา
เจนนี่
ถ่ายทอดออกมาได้
ดีครับอันนี้จริงๆแล้วว่าดีนะน้องทำการบ้านมาค่อนข้างดีนะครับ เขาได้พัฒนาตัวเองค่อนข้างเยอะ บทเนี้ยผมไม่รู้หรอกว่าเป็นตัวเองหรือเปล่าผมไม่รู้ ผมไม่รู้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าไม่รู้แต่ว่าเขาได้พลิก character ที่เคยเล่นมาได้ดีแล้วก็ มันลื่นไหล เขาเข้ากับตัวแป้งร่ำได้ดีเอาแป้งร่ำเข้าหาตัวเขาอ่ะ มันโอเคเลยครับ
ดูไปเดี๋ยวมีพัฒนาการ
ครับผม
ใช่ใช่ใช่เราก็ต้องพัฒนาบ้าง ถ้าเราไม่พัฒนาเลยเราก็จะไม่ได้เล่นเลยนะคะ แล้วก็นิดนึง
มาไล่เรียงไปทางเบนโค้ดคู่เราก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งที่ต้องห้ามอยู่เพราะว่าเหมือนเขา comedy กันคู่เราเหมือนดราม่านะ
ค่ะ
น่าสงสารยังไงอยากให้บอกแฟนๆหน่อย
ก็อยากให้คอยเชียร์คอยลุ้นกับคู่เราว่าคู่เราเนี่ยเจออุปสรรคเยอะมากเลยแล้วว่าคู่เราจะลงเอยแล้วสมหวังหรือเปล่ายังไงก็อยากให้เป็นกำลังใจและฝากติดตาม
ของเบนล่ะแฟนๆแบบว่าเริ่มงงว่าแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต สาวแสนเรียบร้อย
อ๋อค่ะ ก็นั่นแหละค่ะเขาน้ำหอมต่อถึงจะเป็นคนเรียบร้อยแต่ว่าจริง ๆ แล้วใช้ความรักในการนำทางชีวิตค่ะ
อ๋ออันนี้คือคติ
ใช่ เป็น คือให้ไม่ใช่แหม
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่อย่าไปใช้คำว่าผู้ชายมาก่อนให้ใช้คำว่าความรักมาเป็นที่หนึ่ง
จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่คมในฝักผมว่า เราน้ำหอม
ใช่
มีความคมในฝักนะไม่เรียบร้อยแค่ทีเดียวหรอก
ไม่เรียบร้อยซะทีเดียวแต่คือก็มีความแบบมีความเด็ดขาดในตัวเองอยู่ค่ะถึงกล้าตัดสินใจทำอะไรบางอย่างไปยังไงก็ฝากแฟนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้น้ำหอมกับสมนึกด้วยนะคะ ว่าความสัมพันธ์ของเรามันจะเดินทางไปในทิศทางไหน แล้วก็จะ ได้ลงเอย happy ending กันไหมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
พ่อปูค่ะนิดนึง
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมาสร้างสีสันในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันก็จะได้เห็นคุณสารวัตรคน
ใช่ครับ เห็นสารวัตรเป็นตำรวจน้ำดีครับ แล้วซึ่งมีความเที่ยงตรงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีการแอบชอบนางเอกเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแอบปลื้มแอบอะไรอย่างนี้ด้วย ก็อาจจะมีมุมน่ารักน่ารักอยู่บ้างอะไรเงี้ยครับ
นางเอกก็จะแก่นแต่เราก็ชอบ
ใช่ครับใช่ใช่เราก็จะคอยแบบปรามๆนิดๆอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
เดี๋ยวมาทางนี้บ้างค่ะ คนที่แสบตัวที่สุดค่ะในเรื่องนี้คุณเจนนี่ค่ะ อยากบอกอะไรกับแฟนๆคะ
ก็อย่าเพิ่งไม่ชอบกันเลยค่ะ
ผ่านไป2 EP เอง
ค่ะเพิ่ง2 EP เอง
มีเวลาให้ไม่ชอบอีกเยอะเลยฮะ
ใช่ค่ะ
ดูไปแล้วจะหลงรัก
ค่ะใช่ค่ะ
พ่ออยากจะอวยลูกสาวคนนี้ขนาดไหนคะดูพ่ออวยลูกสาวคนนี้มากสุดแล้วค่ะในเรื่อง
นะต้องเชียร์เพราะว่าเป็นลูกคนโปรด ในเรื่องเลยนะฮะมีอะไรก็คือพ่อนี่จะมักจะละเลยไอ้ลูกสาวคนเล็กก็คือแป้งร่ำเนี่ย แต่ว่าจะมาโอทางนี้ เป็นลูกรักแต่สุดท้ายพ่อมานั่งเกาหัวปวดหัว
ความจี๊ดจ๊าดในเรื่องนี้พอสีสันเสื้อผ้าใดๆเขาจะชอบแฟนๆจะชอบ
ค่ะ ก็จะได้เห็นแฟชั่นในยุคนั้น ด้วยค่ะ คือเราเป็นช่างตัดเสื้อด้วย ก็เลยจะแบบจัดกว่าคนอื่นเยอะ ก็จะได้เห็น ชุดนะชุด <laughs> ชุดค่ะ
แต่เรื่องใดๆพัฒนาการในตัวละครนี้ก็ไม่เบา
ค่ะก็เดี๋ยวจะได้เห็นจุดเปลี่ยนต่างๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่มันก็มีเหตุผลของมันก็อยากฝากแฟนๆได้ลองติดตามดูว่ามันจะไปในทิศทางไหนอะค่ะแต่รับรองความสนุกแน่นอนค่ะ
กลับมาพี่จิ๊บค่ะยังมีนักแสดงแบบว่า รุ่นใหญ่อีกหลายคนเลยที่แบบได้มาร่วมงานกันในเรื่องนี้สนุกสนานกันมากๆด้วย
สนุกมากครับ แล้วผมคิดว่าเป็นบรรยากาศครอบครัวที่มัน อบอุ่นน่ารักและกลมเกลียวกันดีมากๆนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกตั้งแต่แรกว่าทุกครั้งก็วันไหนมีคิวก็อยากตื่นมากองเร็วอยากได้มาเจอหน้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะมีหัวเรือใหญ่ก็คือพี่ต่อนะครับ แล้วก็คอยทำให้มันเกิดความ สนุกสนานกันในกองตลอดรุ่นพี่ก็จะมีไม่ว่าจะเป็น พี่ปิงฟรุตตี้นะฮะตอนนี้ส่งกำลังใจให้กันหน่อยกำลังไม่ค่อยสบายนะครับ มี เพื่อนรักผมมีคุณกระจรศักดิ์นะครับ แล้วก็ในฝั่งของแม่ๆของเราก็มีคุณน้ำทิพย์นะคุณน้ำทิพย์เสียมทองนะครับวันนี้ก็ไม่ได้มาแล้วก็จะมีลูกชายคนเล็กอีกนะครับเพราะฉะนั้นเข้ามาในกองเนี่ยพอมันสนุกแล้วเนี่ยมันไม่มีช่องว่างระหว่างวัย ไม่มีเลยนะฮะคือทุกคนเข้ามาสามารถที่จะแบบว่าเล่นกันได้แย้กันได้นะครับน้องมิกนี่ก็โอ้โหแบบเห็นนิ่งๆอย่างนี้เนี่ยโอ้โหแบบเขาตัวเขี่ยเลย สร้างบรรยากาศจะปั๊บปั๊บปั๊บจะแบบจะทำหน้าตีเนียนๆนะใช่ใช่น่ารักมากนะ
จะเรียบร้อยพี่จิ๊บจะบอกว่าเหมือนจะเรียบร้อยนะ
คือ โอ้โหนี่คนนี้เขาเป็นผู้ชายในฝันเลยทั้งในจอและนอกจอ นะครับคือข้างนอกเหมือนเรียบร้อยแต่ว่าอย่างคุณแป้งร่ำเนี่ยลูกสาวคนเล็กเนี่ยบอกเหมือนข้างนอกแก่นแต่ข้างในเรียบร้อย ตัวจริงตัวจริง <laughs> ครับ
เฟิร์นกับม่อนก็คือสองคนนี้ต้องรอดูเพราะว่าอย่างเฟิร์นก็คือก็จะมีพัฒนาการตัวละครไปเรื่อยๆใช่ ฝากบอกอะไรกับแฟนๆหน่อย
ก็ฝากแฟนๆทุกคนติดตามจำเรียงแล้วก็ของทุกคนด้วยค่ะว่าจะเป็นยังไงค่ะเพราะว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี สีสันต่างกัน
ม่อนล่ะคะ
ก็ ฝากด้วยครับ ไม่ค่อยสบายก็ฝากด้วยครับ เดี๋ยวจะเห็นความเสียสละของพงษ์นะครับที่มีต่อแบบเพื่อนเป็นคนรักเพื่อนแล้วก็หวังดีต่อเพื่อนนะครับ ไปเรื่อยๆจะมีความสนุกเรื่อยๆให้เห็นแน่นอน
สุดท้ายให้พระนางนะคะช่วยกันฝากค่ะพรหมพยศเนาะวันจันทร์อังคารเจอกันได้
ฝากพรหมพยศนะครับ ทุกวันจันทร์อังคารนะครับ ทางช่อง 7 HD 2ทุ่ม40 นะครับ รับรองครับว่าสนุกสนานครับ พวกเราทุกคนเต็มที่มากๆนะครับผม
ค่ะก็ขอฝากทุกๆตัวละครเลยละกันค่ะในละครพรหมพยศนะคะ พวกเราทำงานกันเต็มที่มากๆ อยากให้ผู้ชมนะคะ ได้รับชมละครที่สนุกๆนะคะยังไงก็ฝากพรหมพยศด้วยค่ะ
โอเคเรียบร้อยค่ะขอบคุณ
เย้
ขอบคุณค่ะ